วันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณลุงหัดนะครับ คุณลุงหัดนำมาจาก นำมาหน้าร้านเลยนะครับ อยู่อำเภอบ้านนาเดิมขับรถมาหน้าร้านเลยด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้นะครับ ไฟ ODO ดับ แล้วก็มี T-Belt กระพริบนะนี่ครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟ T-Belt กระพริบนะครับ แล้วก็ ODO ไม่ติด เข็มใช้งานไม่ได้ วัดไฟเกตกันเลยนะครับศูนย์โวลต์ครับ แล้วก็ศูนย์โวลต์ตำแหน่งนี้ก็ศูนย์โวลต์และก็ศูนย์โวลต์นะครับ ไม่มีไฟเลยเห็นไหมครับ สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณลุงหัดนะครับ คุณลุงหัดนำมาจาก นำมาหน้าร้านเลยนะครับ อยู่อำเภอบ้านนาเดิมขับรถมาหน้าร้านเลยด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้นะครับ ไฟ ODO ดับ แล้วก็มี T-Belt กระพริบนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเมื่อต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายของผมแล้วจะประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกัน มาดูกันนะครับ ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วนะครับ เปิดสวิตช์กันเลย นี่ครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟ T-Belt กระพริบนะครับ แล้วก็ ODO ไม่ติด เข็มใช้งานไม่ได้นะครับ จะประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ มาดูกันนะครับ คุณลุงหัด ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับ เปิดสวิตช์ โอเคนะครับ ไฟตรงนี้นะครับกระพริบทีๆแล้วมาวัดไฟกันนะครับ ไฟเข้าไอขา ไอ ซี regulate อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองสาม โวลต์ครับ แล้วก็ขาออกมาอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ วัดไฟเกตกันเลยนะครับศูนย์โวลต์ครับ แล้วก็ศูนย์โวลต์ตำแหน่งนี้ก็ศูนย์โวลต์ และก็ศูนย์โวลต์นะครับ ไม่มีไฟเลยเห็นไหมครับ ศูนย์ ศูนย์โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์โวลต์นะครับ ไฟจะสวิงนะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่จากขานี้นะครับ มี หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ ก็ศูนย์โวลต์เลยนะครับศูนย์โวลต์เดี๋ยวผมจะไล่จากขานี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าศูนย์โวลต์ครับ และก็ ศูนย์จุดสาม โวลต์ตำแหน่งนี้ หนึ่งจุดหก โวลต์สวิงนะครับ ขานี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไล่ ศูนย์จุดสอง โวลต์โอเคนะครับ ไม่ปกติครับศูนย์โวลต์ แล้วก็ศูนย์โวลต์ตำแหน่งนี้ หนึ่งจุดห้า สวิงเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ศูนย์โวลต์ ขานี้ก็ไล่ได้นะครับ ศูนย์โวลต์โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไฟจากขานี้หรือขานี้ขานี้นะครับอับไปหา ไอ ซี regulate นะครับว่าไฟหายตำแหน่งไหนยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันครับ มาดูกันนะครับ คุณลุงหัดผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟกันเปิดสวิตช์เลยนะครับ สังเกตนะครับ ไฟตรงนี้จะไม่กระพริบแล้วนะครับ ไฟ T-Belt โอเค ไฟขาเข้านะครับ วัดเลย สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ โวลต์ และก็ขาออกมา ห้า โวลต์ครับ วัดไฟเกตตำแหน่งนี้ สี่จุดแปด โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ และก็ตำแหน่งนี้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ และก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ต้องมี ศูนย์ โวลต์กว่าๆนะครับ ศูนย์จุดสอง โอเคนะครับ เขตนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เลย ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์ และก็ สี่จุดแปด โวลต์ครับผม ไฟปกติครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ และก็ สี่จุดแปด โวลต์ โอเคนะครับ มีไฟมาครบครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์ครับผม และก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ตำแหน่งนี้ สี่จุดแปด โวลต์ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง โวลต์นะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับ ไปทำกัน มาดูกันนะครับ คุณลุงหัด ผมได้ ขยับเข้าไปนิดนึงให้เห็นชัดๆนะครับ ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ แล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมผลักเข็มขึ้นไปไว้ด้านบนแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อผมเปิดสวิตช์นี่เข็มจะต้องกลับมานะครับ จะต้องกลับมาตำแหน่งที่ผมตั้งไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ เปิดสวิตช์ โอเคนะครับ เข็มกลับมาทุกเข็มนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่ะมาดูกันในส่วนอื่นก็จะเป็น อ่า เลขสะสม ODO นะครับ เลขสะสม ODO ก็ จะอยู่ ที่ สองแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ทริป A ส่วนศูนย์ ทริป B ส่วนศูนย์นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ของคุณลุงหัดครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงหัดนะครับ ที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น ในช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ แอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ